คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมา เทียบความสวยนะครับของสีขาวแดงกับน้ำเงินแดงนะครับเวฟหนึ่งสองห้าตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็อัปเดตราคาเดือนพฤษภาหกห้านะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับราคาเงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับวันนี้ลงแบบพร้อมแบบโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคาเวฟหนึ่งสองห้าตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับระหว่างสีขาวแดงนะครับกับน้ำเงินแดงนะครับ แล้วก็เทียบสีนะครับแล้วก็เทียบความสวยด้วยนะครับผมว่าระหว่างเวฟหนึ่งสองห้าสีขาวแดงกับสีน้ำเงินแดงอ่ะเพื่อนๆว่าตัวไหนสวยกันนะครับผมนะ ตอนนี้เรามาอัปเดตราคาก่อนนะครับตัวนี้ก็ราคาล่าสุดเลยนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเดือนพฤษภาหกห้านะครับ ตัวนี้ราคาตัวรถนะครับก็อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็คือราคาเท่ากันเลยนะครับเพื่อนๆ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับแล้วก็มีค่าทะเบียนพรบอีกพันหนึ่งนะครับก็คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับก็คือจ่ายตังค์ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับขับรถออกไปเลยครับผมนะฮะส่วนป้ายทะเบียนนะครับแล้วก็คู่มือนะครับก็รออีกประมาณ ไม่เกินหกสิบวันนะครับผมนะเพราะว่าเราต้องไปทำเรื่องโอนให้นะครับผมนะฮะ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น สีขาวแดงนะครับเพื่อนๆเนี่ยถ้าใครชอบแบบขาวๆนะครับสวยๆนะครับ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับสีขาวนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโลโก้ของเขานะครับผมนะฮะ ตัวนี้จะมีอยู่สี่สีนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะมีขาวแดงน้ำเงินแดงนะครับดำแดงนะครับแล้วก็สีเทาดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินแดงนะครับผมนะนี่ครับข้างหน้าของเขานะครับสีน้ำเงินตัวนี้จะออกโทนออกสีฟ้าๆนิดหนึ่งนะครับผมนะ ตอนแรกมองแวบแรกผมก็คิดว่าสีฟ้านะครับแต่ว่า จดทะเบียนเป็นสีน้ำเงินนะครับผมนะตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินแดงนะครับ เนี่ยความสวยของเขานะครับผมนะ สองรุ่นนี้ราคาเท่ากันเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับดาวเริ่มต้นก็อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมฮะ ดอกเบี้ยก็ หนึ่งจุดห้าเก้า แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับ นี่ฮะ สองรุ่นนี้เบาะแดงเหมือนกันเลยนะครับผมนะฮะ นี่ครับเบาะแดงนะครับ เบาะเวลาใส่อันนี้ไปนะครับมันจะดูแบบไม่ค่อยแดงนะครับพอเปิดออกมานี่ครับ แดงแป๊ดเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะสวยนะครับเบาะแดงตัวนี้นะครับผมนะ แต่เวลาใช้นานๆนะครับมันชอบเป็นสีชมพูนะครับผมนะแต่ถ้าใหม่ๆนี่สวยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้แล้วก็สติกเกอร์นะครับผมนะตัวนี้จะเป็นโลโก้นูนนะครับผมนะส่วนตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กนะครับผมนี่ครับ เพื่อนๆชอบสีไหนนะครับระหว่างสีน้ำเงินแดงกับขาวแดงนะครับผมนะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าสีไหนสวยกว่ากันนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นชุดไฟท้ายนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นลายสีขาวแดงนะครับผมนี่ฮะ สวยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กนะครับ ก็คือล้อแม็กเหมือนกันเลยนะครับล้อแม็กก็จะเป็นสีดำนะครับดำออกด้านๆนะครับนี่ ส่วนยางก็เป็นยางแบบ ยางในนะครับ ปั๊มก็เป็นปั๊มแบบสีเทาๆนะครับผมนี่ฮะ ออกเทานะครับกระบอกโช้คนี่ก็ออกสีบรอนซ์นะครับผมนะตัวนี้จะออกสีเทานะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับผมนะฮะในส่วนยางนะครับก็เจ็ดสิบทับเก้าสิบนะครับขอบสิบเจ็ดล้อหน้านะครับผมนะยางใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับผม นะ เหมือนกันเลยนะครับผมนะตัวนี้ก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับ ถ้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยยางนี่จะใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับถ้าเป็นหนึ่งร้อยสิบนี่ก็จะมี ไอ อาร์ ซี บ้างนะครับแล้วก็สลับกับตัว V Rubber บ้างนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในชุดฝาสูบนะครับของเวฟหนึ่งสองห้านะครับเวฟหนึ่งสองห้านี้เครื่องยนต์นี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับ หนึ่งลูกสูบนะฮะสองวาล์วนะครับ ขนาดลูกสูบก็อยู่ที่ ห้าสิบสองมิลนะครับผมนะลูกเขาห้าสิบสองนะครับ ก็จะเป็นนี่ฮะ จะเป็นไมค์แบบสายนะครับก็เหมือนหนึ่งร้อยสิบนะครับที่กำลังจะออกมาตอนนี้นะครับผม ไมค์ก็เป็นสายนะครับผมนะครับ หน้ากากก็จะเป็นสีดาสีขาวนะครับผมแล้วก็สีดำนะครับแล้วก็ขาวลงมาเลยนะครับผมนะสีน้ำเงินก็เหมือนกันนะครับ ไมค์เนี่ยครับที่ผมบอกนะครับก็จะเป็นไมค์แบบธรรมดานะครับผมนะนี่ครับแบบเข็มนะครับผม ยังไม่เป็นดิจิตอลนะครับส่วนเข็มน้ำมันก็อยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนตำแหน่งบอกเกียร์ก็จะอยู่นี่นะครับก็เกียร์ว่าง N นะครับแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนะรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นสตาร์ทมือนะครับ นี่ครับสตาร์ทมือกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อกสองชั้นนะครับ หน้ากากหลังนี่เป็นสีแดงเงาเหมือนกันเลยนะครับนี่ครับสองชิ้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับตัวนี้ก็เป็นสีแดงเหมือนกันนะครับแดงเงานะครับผมนะครับ ส่วนสองชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะครับ เหมือนกันเลยนะครับผมนี่ สีน้ำเงินก็สวยนะครับส่วนสีขาวนี่ก็สวยนะครับถ้าใครที่ ดูแลความสะอาดนะครับขยันดูแลขยันล้างนะครับผมแนะนำสีขาวเลยครับผมนะสวยมากนะครับสีขาวเวลาทำความสะอาดบ่อยๆนะครับดูแลดีๆนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับฝาครอบโซ่นะครับก็จะเป็นแบบสีบรอนซ์นะครับตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะครับผมโช้คก็แบบชุบนะครับนี่ครับสปริงแบบชุบโครเมียมนะครับผม แล้วก็เกียร์ก็เป็นเกียร์วนสี่ระดับนะครับเหยียบไปข้างหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเวลารถจอดนิ่งนะเหยียบไปข้างหน้าก็เป็นเกียร์ว่าง นะครับฝาครอบจานไฟเขาก็สวยนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถังนะครับถังน้ำมันก็จุน้ำมันได้ ห้าจุดห้า ลิตรนะครับ ก็ใส่น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับผมนะเติมได้นะครับนะ ตัวนี้ก็จะเป็นหมายเลขนะครับหมายเลขเครื่องนะครับหรือว่าหมายเลขตัวถังนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นกันตกก็จะเป็นสีดำเงานะครับ กล่องเก็บของนี้ก็ใหญ่นะครับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับผมนะฮะ อัตราประหยัดน้ำมันของเวฟหนึ่งสองห้านะครับเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีขนาดลูกสูบห้าสิบสองมิลนะครับผมนะ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะครับเติมน้ำมัน หนึ่งจุดสี่ นะครับขับได้หนึ่งร้อยกิโลนะครับก็คือเติมน้ำมันหนึ่งลิตรนะครับขับได้เจ็ดสิบเอ็ดกิโลนะครับเพื่อนๆโอ้โหก็ถือว่าประหยัดมากนะครับลิตรหนึ่งได้เจ็ดสิบเอ็ดกิโลนะครับเหมาะมากนะครับในช่วง น้ำมันแพงอย่างนี้นะครับผมนะเพราะว่าน้ำมันช่วงนี้ก็ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับเพื่อนๆนะครับ ลิตรหนึ่ง ลิตรหนึ่งก็ สี่สิบกว่าบาทแล้วนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสมุดรับประกันนะครับผมนะก็รับประกันทั้งคันนะครับให้สามปีนะครับหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรนะครับส่วนระบบหัวฉีดนะครับนี่ฮะก็รับประกันให้ห้าปีนะครับหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับผมนะฮะเอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับ นี่ฮะระบบหัวฉีดก็มีนี้นะครับผมตามนี้เลยนะครับผม สวยนะครับ ราคาล่าสุดนะครับเดือนพฤษภาหกห้าตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะครับ แล้วมีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาว่ารถใหม่นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกที่เท่าไหร่นะครับก็คือรถใหม่นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกที่ หนึ่งพัน กิโลนะครับผมนะก็คือเพื่อนๆพี่ๆนะครับขับได้ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกก็ให้นำรถเข้าไปตรวจเช็คนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับผมนะฮะ นี่ครับเวลาไปถ่ายก็อย่าลืมเอาสมุดรับประกันไปด้วยนะครับ ระหว่างสีน้ำเงินแดงกับขาวแดงนะครับเพื่อนๆชอบตัวไหนนะครับสองคันนี้ราคาเท่ากันนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับดาวเริ่มต้นก็อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมฮะดอกเบี้ยก็ หนึ่งจุดห้าเก้า หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับผมอันนี้ราคาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะฮะราคายังไม่มีการปรับขึ้นนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่เคยใช้นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่าราคา ในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าเพื่อนๆซื้อราคาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบางพื้นที่นะครับเห็นคอมเมนต์เข้ามาราคาไม่เหมือนกันเลยนะครับบางพื้นที่ก็แพงนะครับบางพื้นที่ก็ถูกนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ร้านแล้วแต่ dealer นะครับผมนะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาเขตกรุงเทพก็อยู่ประมาณ หกหมื่นสองพัน หกหมื่นสามพัน นะครับ แต่ว่าบางพื้นที่ก็ ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับราคาใกล้เคียงกับที่ร้านที่นี่นะครับที่นี่ก็ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย พร้อมโอนทะเบียนพรบนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆว่าสีไหนสวยกว่ากันนะครับ ระหว่างสีขาวแดงกับน้ำเงินแดงนะครับผมนะ ราคาเท่ากันนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามี Honda ตัวใหม่สีใหม่มานะครับ หรือว่าอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะ หรือว่าอยากให้อัปเดตราคาตัวไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมนะ ถ้ามีรถนะฮะเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เรื่อยๆนะครับผมนะฮะ หรือว่าเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ในคอมเมนต์นะครับ อันไหนที่พอตอบได้ผมก็ตอบให้นะครับผมนะฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ฮะตอนนี้ราคาล่าสุดนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป สวัสดีครับ ขอบคุณครับ